เปิดประวัตินักแสดงหนุ่มชื่อดัง จากกรณีดราม่าปมเมาแล้วขับ ซึ่งโลกโซเชียลระบุว่าก็คือแพน สุรเกียรติ บุนนาค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ก็คือวันที่ แปด กันยายน ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียจำนวนมาก ได้ส่งต่อข่าวเกี่ยวกับนักแสดงชื่อดัง จากกรณีอุบัติเหตุรถชน ซึ่งเมื่อตำรวจได้เชิญให้เป่าตรวจระดับแอลกอฮอล์ ดาราคนดังกล่าวไม่ยินยอมและขัดขืน จนทำให้เกิดการโต้เถียงตามมา นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุว่า นักแสดงคนดังกล่าวได้โทรศัพท์และกล่าวอ้างถึงบุคคลหลายคน รวมถึงข่มขู่ว่าบิดาของตนเป็นทหาร ยศพลเอก หากไม่ช่วยเหลือตนจะย้ายตำรวจโรงพักนี้ทั้งหมด โดยมีผู้ระบุว่านักแสดงคนดังกล่าวคือ แพน สุรเกียรติ บุนนาค ข้อมูลของวิกิพีเดียระบุว่านายสุรเกียรติ บุนนาค หรือว่าแพน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นนักแสดง พิธีกร และนายแบบไทย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน และกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต การก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของสุรเกียรติ เริ่มมาจากการเป็นศิลปินในสังกัดค่าย อาร์ เอส โดยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง แวม และมีผลงานมิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินหลายชิ้น อาทิ เพลงอยู่บำรุง เสียงลมหายใจ และคำว่ารัก แปลว่าไม่รัก โดยเพลงอยู่บำรุงเรียกว่าเป็นผลงานแจ้งเกิด ที่ทำให้เขาได้รับฉายาว่าอยู่บำรุง ปัจจุบันเป็นพิธีกรหลายรายการ เที่ยงบันเทิงสด รวมถึงเป็นนักแสดงที่มีผลงานเป็นที่รู้จักทางช่องเจ็ดด้วยอาทิ ไฮโซสะออน หัวใจลูกผู้ชาย เศรษฐีนีตีนเปล่า สะใภ้อิมพอร์ต นักสู้สถานฟ้า ลูกไม้หลายหลายต้น